สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยฮานอยรวมในสูตรเม็ดเดียวกันต่อนะคะ ก่อนจะมารับชมแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันนี้นะคะ ย้อนไปตรวจหวยฮานอยของเมื่อวานกันก่อนเนาะ พร้อมกับแนวทางเมื่อวานด้วยนะคะอ่ะ เมื่อวานนี้นะคะ อ่าของเมื่อวานนะคะฮานอย ฮานอยเม็ดเดียวเมื่อวานแอดให้เน้นวิ่งรูดแปดเด้อ ก็สรุปแล้ว เข้าฮานอยเดียวค่ะฮานอย VIP นะ แต่ว่า แปด มาหลักร้อยบนนะคะ มาหลักร้อยบนเด้อก็จะเข้าเพียงวิ่งอย่างเดียวนะคะ อ่ะ ส่วนรูดไม่เข้านะคะเจาะก็จะไม่มีนะคะ อ่ะหากแปดอยู่ในตำแหน่งหลักร้อยก็จะเข้าแค่วิ่งนะแอดก็เคยเน้นนะคะว่าให้ติดวิ่งบนไว้เผื่อบางครั้ง ตัวที่แอดเน้นไว้ให้เนี่ยมันกระเด็นไปอยู่หลักร้อยได้ก็มันก็ต้องมี สักงวดนะเนาะที่จะเจอแบบนี้ก็เจอจนได้นะคะมาฮานอย VIP นะ ส่วนอีกสามฮานอยไม่มีแปดติดมาเลยแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดกันได้นะคะผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางหวยฮานอยรวมสูตรเม็ดเดียวของวันนี้กันต่อเลยนะคะ อ่า สูตรเม็ดเดียวนะคะของวันนี้นะแอดให้เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะแอดให้นะคะวันนี้ แอดให้เก้าค่ะ วิ่งรูดเก้านะคะฟันเก้านะคะตัวเดียวเท่านั้นค่ะ มาดูเจาะกันนะคะเจาะให้ทั้งหมดหกชุดนะคะ อ่า เน้นวิ่งรูดเก้าเป็นหลักนะคะฟันเก้านะมีเจาะทั้งหมดหกชุดนะคะมีเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด และเก้าแปดค่ะ อย่าลืมนะคะไปกลับด้วยนะหากใครชอบเจาะนะคะ ไปกลับบนล่างด้วยนะแอดก็จะเน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ วิ่งเก้ารูดเก้าเป็นหลักเด้อ อย่าลืมติดวิ่งเก้าบนไว้นะคะเผื่อเก้ากระเด็นไปอยู่หลักร้อยได้นะเหมือนแนวทางเมื่อวานนะคะมันไปอยู่หลักร้อย หลักร้อยบน VIP นะคะ อ่ะเผื่อนะคะบางบางงวดมันอาจจะเจอแบบนั้นบ้างเนาะ อ่ะแอดก็อยากให้มันเข้าดีอีกอะเนาะ ก็ยังไงก็มารอฟังผลมาลุ้นกันละกันนะคะ ว่าแนวทางสูตรเม็ดเดียวของแอดจะมีเข้ามาอีกหรือเปล่าจะมีเก้าติดมาทั้งสี่ฮานอยไหม ฮานอยรวมนี่คือสี่ฮานอยนะคะสามารถเสี่ยงโชคได้ทั้งหมดสี่ฮานอยคือฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ค่ะ แอดก็จะเรียกฮานอยรวมสี่ฮานอยนะคะ ตามนี้เลยนะคะชอบก็จัดไปค่ะไม่ชอบก็เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงโชคกันทุกวันก็ได้นะคะมาดูแนวทางกันก่อนได้นะ แต่ถ้าถามว่าสูตรเม็ดเดียวของแอดก็ค่อนข้างเข้าดีเหมือนกันนะที่ผ่านมานะคะหากย้อนไปดู คลิป เก่าๆย้อนไปดูคลิปก่อนๆหน้านี้ มันก็มีทั้งเข้าทั้งหลุดเป็นเรื่องปกตินะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเข้าดี ก็เข้าบ่อยด้วยนะคะฝากไว้พิจารณากันอีกทีนึงแล้วกันเนาะหากใครชอบเก้านะคะวันนี้นะวิ่งรูดเก้าเป็นหลักนะคะ แต่เจาะ เจาะหกชุดนี้บางครั้งสมมตินะถ้ามันมาเก้า มันมาตำแหน่งที่วิ่งรูดได้นะหากเจาะมันไม่เข้าเนี่ย คนที่คนที่รูดจะได้เปรียบนะคะ แอดก็จะเน้นให้วิ่งรูดเป็นหลักนะ เพราะว่าบางครั้งมันก็เคยเข้าวิ่งรูดมาบ้างนะคะที่ผ่านมา ตามนี้เลยนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะแนวทางในการเสี่ยงโชคหวยฮานอยรวมอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าก่อนเด้อ หากก้าวไม่ติดมาเลยทั้งสี่ฮานอยนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะคะ หากท่านผู้ชมอยากรับชมคลิปฮานอยย้อนหลังนะคะ หวยฮานอยแนวทางฮานอยทั้งหมดก็จะอยู่ใน playlist นะคะเข้าไปรับชมกันได้นะคะ รวมถึงหวยฮานอยเอ้ยรวมถึงหวยอื่นๆด้วยนะคะก็อยู่ใน playlist เด้อ ยังไงแอดก็ ขอฝากช่องด้วยละกันค่ะหากชอบแนวทางสูตรเม็ดเดียวในวันนี้นะคะชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะเวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการรับชมกันนะคะ ก็แอดก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีหมั่นๆกันอีกแล้วกันเนาะ รอฟังผลกันนะคะแนวทางทั้งสี่ฮานอยจะมีเก้าติดมาหรือเปล่า อ่ะ ก็ขอให้มันเข้าดีอีกแล้วกันเนาะ เที่ยวนี้ขอให้เข้าทั้งวิ่งทั้งรูดทั้งเจาะเลยนะคะ เข้าสี่ฮานอยเลยยิ่งดีเนาะ ก็เราก็ไม่รู้ล่วงหน้าเนาะว่าออกว่าเลขมันจะออกอะไรนะคะ กองสลากเท่านั้นค่ะเป็นผู้ออกผลรางวัลให้แก่เรานะคะ อ่ะ ก็ยังไงก็ฝากไว้พิจารณาแนวทางกันอีกทีนะคะ เอ่อ แอดก็จะเน้นย้ำเสมอนะคะ ว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะ แอดก็เป็นเพียงแค่คนวางแนวทางเลขเท่านั้นนะคะ ก็อย่าลืมเอาแนวทางก่อนหน้านี้คือสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะคลิปก่อนหน้านี้มา มาเทียบแนวทางกับแนวทางฮานอยรวมสูตรเม็ดเดียวคลิปนี้ด้วยนะคะ มาเทียบกันอีกทีหนึ่งเนาะ ชอบก็จัดไปนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมแนวทางเลขเด็ดของแอดกันทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะมากดไลค์กดแชร์ให้กดติดตามรวมถึงเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปนะ คลิปนี้แอดก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ